มาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับ โจทย์บอกว่าจากตัวเลขที่ตัวเลขเบอร์โทรศัพท์ที่คอลัมน์ B ต้องการให้ใส่ขีดเข้าไปให้ผลลัพธ์เป็นตามคอลัมน์ C แบบนี้นะครับ โจทย์แบบนี้ทำได้หลายวิธียกตัวอย่างเช่นนะครับ ตรงนี้อาจจะใช้ฟังก์ชัน text ไปช่วย ตรงนี้คีย์แบบนี้เข้าไปเลยนะ text text ของเซลล์นี้ แล้วก็ใส่คอมมาเข้าไป จากนั้นก็ใส่เครื่องหมายคำพูด แล้วก็ใส่รูปแบบ ศูนย์ ศูนย์ ขีดต้องเป็นนี้ ศูนย์ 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 ขีด ศูนย์ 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 ขีด ศูนย์ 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 อ่ะสิบตัว ก็ใส่เครื่องหมายคำพูดปิดไว้นะก็แค่นี้เองก็เสร็จแล้ว วงเล็บปิดจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เดี๋ยวเขาใส่ให้เอง กด enter ไว้เดี๋ยวมันใส่ให้เองนะก็เป็นแบบนี้ copy ลงไป ก็จะได้ตามสิ่งที่เราต้องการเป๊ะเลย ใช้ฟังก์ชัน text สูตรตรงนี้ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ ตรงนี้นะ เดี๋ยวออกมาวางให้ดูตรงนี้ อ่า ตรงนี้เนาะ เป็นประมาณนี้ หรือเขียนได้อีกวิธีหนึ่งการใช้ฟังก์ชันพวก left right mid มาช่วย ตรงนี้ก็เช่นอย่างนี้เป็น left ข้างซ้ายของเซลล์นี้ เอามากี่ตัว เอามาสามตัวก่อนอลองกด enter ดู อ่าได้ได้สามตัวแล้ว ก็เอาไปเชื่อมกับอะไรเอ่ย ไปเชื่อมกับขีดใส่ขีดเข้าไป อย่าลืมใส่เครื่องหมายคำพูดเข้าไปนะ มันมองเป็น text ตรงเนี้ย กด enter ดู อ่า ได้ เริ่มได้แล้ว ก็เอาไป and แล้วอีก ทีนี้ and ตัวกลางก็คือ mid mid ของเจ้าเซลล์ บี สาม นี่แหละ ตั้งแต่ตัวที่เท่าไหร่ มันไปแล้วสามตัวก็แปลว่ามันต้องเอาตั้งแต่ตัวที่สี่ เอามากี่ตัว ก็เอามาสามตัว กดอลองกด enter ดูอ่ะก็แปลว่ามาสามตัวแล้ว ก็ตั้งแต่ตัวที่สี่นับมาสามตัว ก็ยังไม่เสร็จก็ and อีกทีนึง and อะไร ก็ and เจ้าขีดนี่แหละ กด enter ไปดู อ่ะ เริ่มใกล้เคียงอ่ะ ทีนี้ก็เหลือสี่ตัวสุดท้าย ก็จากนั้นก็กด เอฟ สอง มาแก้ and สี่ตัวสุดท้ายก็คือข้างซ้าย ข้างขวา R I G H T ฟังก์ชัน right right ของตัวไหนก็ของตัวนี้แหละ ของเจ้า บี สาม นี่แหละ สี่ตัวสุดท้าย นับจากข้างขวามา ก็นับมาสี่ตัว ก็ประมาณนี้ กด enter ดูป๊อกนี่ก็ได้แล้ว ก็จะบอกว่าตรงนี้ก็ copy ลงไป ก็จะได้ประมาณนี้ สูตรตรงนี้ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้แหละ ก็ลองนำไปปรับใช้ดู